ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำเสนอ พ่อผมเป็นมหา ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ ตอนที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ตอนที่ ยี่สิบเก้า ผมได้เคยบอกไว้ว่าหากมีโอกาสผมจะเล่าเรื่องพ่อผมสู่กันฟังอีก ตอนนี้ผมมีเวลาบ้างแล้วจึงขอนำเรื่องของพ่อ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับพ่อและผมมาคุยกันต่อไป วันหนึ่งผมจำได้ว่าเป็นวันพระกลางเดือนตอนเย็น พ่อชวนผมไปหาท่านเจ้าคุณสมณศักดิ์สูงรูปหนึ่ง เวลาที่เราไปถึงมีแขกนั่งคุยกับท่านอยู่แล้ว ได้ยินท่านเรียกหญิงคนนั้นว่าคุณหญิง มาฝากลูกชายคนหนึ่งให้บวชเรียน ลูกชายนั่งอยู่ใกล้ๆแม่ ผมยาว ใส่เสื้อแขนยาวสีชมพู รัดพอดีตัว กางเกงคับติ้ว ขาบานตามสมัยนิยม ไม่ไหวเจ้าค่ะ ขืนเอาไว้คงเสียคนแน่ ไม่เอาเรื่องเอาราวกับการเรียนการงาน เอาแต่เที่ยว คบเพื่อนสนุกไปวันๆถ้าอยู่ได้นานๆหรือตลอดชีวิตได้ยิ่งดีเจ้าค่ะ คุณหญิงกราบเรียนท่านเจ้าคุณเป็นเชิงตำหนิลูก แต่สายตายังบอกว่าแม่รักลูกอยู่นั่นเอง ท่านเจ้าคุณยิ้มน้อยๆ มองเด็กหนุ่มหน่อยหนึ่งเป็นเชิงตรวจตราทั่วไป ก่อนจะถามว่า คุณหญิงมีลูกกี่คนน่ะ เจริญพรอาตมาลืมไป มีสี่คนเจ้าค่ะ เขาอยู่ที่ไหนกันบ้างล่ะ อยู่อเมริกาสองคนเจ้าค่ะ คนนี้คนที่สาม เรียนอะไรก็ไม่เอา ลูกหญิงคนหนึ่งเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปีสองเจ้าค่ะ ทำไมไม่ส่งแกไปอเมริกาเสียด้วยล่ะ หมายถึงคนไหนเจ้าคะ คนนี้แหละ คนที่นั่งอยู่นี่แหละ ไม่ไหวเจ้าค่ะ คนนี้อยากให้บวช เพราะแกไม่อยากเรียน ไม่อยากทำงานเหลวไหล พระเดชพระคุณช่วยสงเคราะห์ฝึกฝนอบรมหน่อยเถอะเจ้าค่ะ คุณหญิงเห็นวัดเป็นที่เก็บรวบรวมคนไม่อยากเรียน ไม่อยากทำงาน คนเหลวไหลอย่างนั้นหรือ ท่านเจ้าคุณพูดเชิงเล่นเชิงจริง เสียงของท่านอ่อนโยนจนใครๆฟังก็โกรธไม่ลง คุณหญิงก้มหน้ายิ้มเจือนๆเหมือนรู้สึกละอาย ผมเหลียวดูพ่อเห็นรอยยิ้มของพ่อที่นานๆจะได้เห็นสักครั้งหนึ่ง เป็นรอยยิ้มแห่งความสะใจ ครู่หนึ่งผ่านไปท่านเจ้าคุณจึงว่า แต่เอาเถอะ อาตมาจะลองพยายามฝึกฝนอบรมให้ แต่ผู้บวชต้องช่วยตัวเองด้วย ว่าแต่ว่าเต็มใจบวชหรือเปล่าล่ะ ท่านหันมาถามเด็กหนุ่ม บวชก็ได้ครับ เขาตอบอ้อมแอม ความจริง ถ้ารักพระศาสนาอยากให้พระศาสนาเจริญ ก็ควรจะให้ลูกที่เรียนดี มีความประพฤติดีมาบวชกันบ้าง เพราะพระก็มาจากคน ท่านเจ้าคุณพูดยิ้มยิ้ม อย่างเคย อย่างพระเจ้าอโศกท่านให้โอรสองค์ดีๆ บวชช่วยพระศาสนา เมื่อคุณหญิงและลูกชายกลับไปแล้ว พ่อผมคุยกับท่านเจ้าคุณอยู่อีกพักหนึ่ง แล้วก็กราบลาท่าน กินข้าวกันเสร็จแล้ว พ่อผมแม่และน้องวีรดีก็นั่งคุยเรื่องต่างๆ เรื่องการบ้านการเมืองบ้าง เรื่องศาสนาบ้าง เรื่องการครองชีพบ้าง กตัญญูเคยอยากจะบวชบ้างหรือเปล่า ตอนหนึ่งคุณพ่อถามผม เฉยๆครับ ผมตอบอย่างจริงใจ ถ้าแกบวชแล้วไม่สึกจะทำอย่างไร คุณแม่พูดพร้อมกับวางเข็มโครเชต์และด้ายถักลงบนตัก ก็ดี ไม่สึกก็ดี จะได้อยู่ช่วยพระศาสนา อย่างที่ท่านเจ้าคุณท่านว่า พ่อพูดอย่างพอใจ เรามีลูกชายคนเดียวนะคะคุณ แล้วก็เรียนดีความประพฤติดี ควรให้อยู่เจริญทางโลก ถ้าแกไม่เอาฐานก็อีกเรื่องหนึ่ง จับบวชเสียก็ไม่ว่าอะไร มาอีกคนหนึ่งแล้ว พ่อพูดพลางหัวเราะ เหมือนคุณหญิง แม่ทำหน้าสงสัย ผมจึงเล่าให้คุณแม่ฟังถึงเรื่องที่ท่านเจ้าคุณ คุยกับคุณหญิงตอนเย็นที่เราไปวัด ก็น่าจะอย่างนั้น แม่พูดเมื่อฟังผมจบ ยกเข็มโครเชต์ขึ้นถักต่อไป เมื่อคุยกันในครอบครัวหรือดูทีวี แม่ก็จะมีเข็มนี้อยู่ในมือเสมอ อย่างไหนครับแม่ ผมถาม คือคนทั้งหลายเห็นว่าวัดเป็นที่ดัดนิสัยคน อบรมฝึกฝนคน ทำให้คนร้ายกลายเป็นคนดี เหมือนโรงพยาบาลทำคนป่วยให้หาย เมื่อคนไหนดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องให้ไปบวชเรียนก็ได้ ถ้าบวชก็ทำพอเป็นประเพณี ที่โบราณว่าบวชโปรดพ่อโปรดแม่ ผมก็ว่าอย่างนั้น ผมเสริม ก็มีส่วนถูกเหมือนกัน แต่ถ้าเรามีความเห็นกันอย่างนี้ เราต้องเห็นใจพระให้มากๆ เพราะใครมีลูกไม่ดีก็เอาไปให้พระทำให้ดี ใครมีลูกสกปรกก็เอาไปให้พระล้าง ไม่ใช่วันสองวันจะดีได้สะอาดได้ ต้องใช้เวลานาน ระหว่างฝึกฝนอยู่ก็เที่ยวทำอะไรเลอะเทอะ ตามสันดานเดิมบ้าง คนที่ได้เห็นก็เหมาเอาว่าพระทำชั่วอย่างนั้น ทำไม่ดีอย่างนี้ รวมเอาพระทั้งหมดเข้าไว้ในพระองค์เดียวที่ได้เห็น บางคนความชั่วเกาะจนหนาแน่นเสียแล้ว ชำระล้างขัดถูเท่าไหร่ก็ไม่สะอาดขึ้น จึงเป็นพระเลอะเทอะอยู่ตลอดชีวิต เลอะเทอะมาแล้วตั้งแต่เป็นฆราวาส บางคนติดเฮโรอีนมาบวชด้วยคิดว่าจะเลิกเฮโรอีน หยุดได้สองสามวันทนไม่ไหวต้องสูบอีก สูบทั้งเป็นพระเอาผ้าเหลืองออกไม่ทัน คนเห็นเข้าก็ว่าพระสมัยนี้สูบเฮโรอีนยังมี เสื่อมเสียสถาบันสงฆ์หมด อะไรทำนองนี้ คนไม่ใช่ปลาที่จะใส่ตะแกรงล้างน้ำให้หายคาวได้ ถ้าคนดีมีความรู้มาบวชกันมากๆ หรือบวชกันบ้างก็จะทำให้หมู่สงฆ์สง่างามขึ้น ไม่ใช่เอาแต่คนที่ไม่ไหวแล้วมาบวช คนที่มีลูกชายหลายๆคนเป็นคนดีทุกคน ลองส่งเสริมให้เอาทางดีทางศาสนาอยู่บ้าง ถ้าเขามีอุปนิสัยทางนี้ พ่อแม่จะชื่นใจไม่น้อยเหมือนกัน บางทีอาจชื่นใจกว่าที่เห็นลูกเป็นใหญ่เป็นโตทางโลกเสียอีก เพราะความเป็นใหญ่เป็นโตทางโลกนั้นอาจแปดเปื้อนด้วยบาป ส่วนความรุ่งเรืองทางศาสนาหมายถึงการไม่แปดเปื้อนด้วยความชั่ว แต่คนอื่นเขาไม่ได้คิดอย่างพ่อ ผมว่า พ่อก็ไม่ได้บังคับให้ใครมาคิดอย่างพ่อ ใครคิดอย่างพ่อก็ถือว่าบังเอิญมาตรงกัน ผมไม่เห็นใครส่งเสริมให้ลูกหลานดีๆ มาเอาดีทางศาสนา เห็นเขาส่งเสริมให้ไปทางโลกกันทั้งนั้น ผมเปรย ก็มีบ้างเหมือนกัน ท่านเป็นผู้ประเสริฐ มีสายพระเนตรไกลและกว้าง ทรงมองอะไรลึกซึ้งรอบคอบ ไม่ทรงมองแต่เพียงด้านเดียว ใครครับพ่อ พระปิยมหาราช พ่อพูดพร้อมด้วยยกมือประนมขึ้นเสมออก ทรงส่งเสริมให้พระองค์เจ้าชายมนุษยนาคมานพทรงผนวด ซึ่งต่อมาก็คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงตั้งพระทัยให้พระองค์เจ้ามนุษยนาคมานพ พระอนุชาต่างพระมารดา รุ่งเรืองทางศาสนาจริงๆ เพื่อช่วยราชการในด้านศาสนจักร ต่อจากนั้นพ่อเล่าให้ผมฟังอย่างย่อว่าพระองค์เจ้าชายมนุษยนาคมานพนั้น ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าจอมมารดาแพรพระสนมเอก ทรงมีพระอัธยาศัยน้อมไปในทางธรรมตั้งแต่ทรงพระเยาว์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเกลี้ยกล่อมให้ทรงผนวด พ่อได้เปิดหนังสือพระประวัติตรัสเล่าตอนหนึ่งและบอกให้ผมอ่านข้อความดังนี้ ตั้งแต่เข้ารับราชการแล้วเราปลงใจว่าจะหาได้บวชเลยไปไม่ ถ้าทำอย่างนั้นดูเป็นทิ้งราชการ เห็นแก่ประโยชน์ตัวมากเกินไป ในเวลานั้นเสียงพวกสยามหนุ่มค่อนพระสงฆ์ว่า บวชอยู่ไม่ได้ทำประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งให้แก่แผ่นดิน ขี้เกียจกินแล้วก็นอน รับบำรุงของแผ่นดินเสียเปล่า ฝ่ายเราไม่เห็นถึงอย่างนั้น เห็นว่าพระสงฆ์ยังตั้งใจจะทำดีแต่เป็นเฉพาะตัว เพราะไม่มีการอย่างอื่นเช่นเรา เท่านั้นก็จะจัดว่าเป็นคนดี จึงไม่อาจปฏิเสธคำที่ว่าไม่ได้ทำประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งให้แก่แผ่นดิน ยังไม่มีญาณพอจะเห็นกว้างขวางไปว่าพระสงฆ์ได้ทำประโยชน์แก่แผ่นดินมากเหมือนกัน มีสั่งสอนให้ประพฤติดี เอาธุระในการเล่าเรียนของเด็กบุตรราษฎรเป็นอาทิ ข้อสำคัญคือเป็นทางเชื่อมให้สนิทระหว่างรัฐบาลกับราษฎร ในครั้งก่อนพระสงฆ์ยิ่งเป็นกำลังของแผ่นดินมากกว่าเดี๋ยวนี้ ญาณเช่นนี้ไม่ผุด จึงกระดากเพื่อจะละราชการไปบวชเสีย แต่ยังคงไปเฝ้าสมเด็จพระอุปัชฌายะและเรียนภาษามคธอยู่เดิม แต่ชะตาของเราเป็นคนบวชกระมัง วันหนึ่งเผอิญกรมพระเทววงศ์วโรปการทรงล้อเราว่า เป็นผู้เข้าวัดต่อหน้าพระที่นั่ง แต่ล้นเกล้าหาได้ทรงสำรวลตามไม่ ทรงถือเอาเป็นการทรงเกลี้ยกล่อม จะให้เราสมัครบวช เรากราบทูลความเห็นว่าเกรงจะเป็นทิ้งราชการ พระราชทานกระแสพระราชดำรัสว่า ถ้าเราบวชจักได้ราชการเพียงไร ไม่เป็นอันทิ้ง จนเราหายกระดากใจเพื่อจะบวช ตรัสปลอบว่าอย่าให้เราห่วงถึงยาย เพราะท่านชราแล้วก็คงตายมื้อหนึ่ง ตรัสขอปฏิญญาของเราว่าจะบวช เราเกรงจะไปไม่ตลอด เพราะยังไม่ไว้ใจตัวเอง อันเปลี่ยนเร็ว เมื่อครั้งรุ่นหนุ่ม เราจึงไม่กล้าถวายปฏิญญา เป็นแต่กราบทูลว่าถ้าจะสึก จะสึกเมื่อพ้นพรรษาแรกแล้ว พ้นนั้นเป็นอันจะไม่สึก พระราชทานปฏิญญาไว้ว่าบวชได้สามพรรษาแล้วจักทรงตั้งเป็นต่างกรม ทรงอ้างสมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรส ครั้งเป็นกรมหมื่นนุชิตชิโนราชเป็นตัวอย่าง ครั้งนั้นเจ้านายพวกเราได้เป็นต่างกรมแล้วเพียงสี่พระองค์ เป็นเจ้าพี่ชั้นใหญ่ทั้งนั้น และเราจะมาเป็นที่ห้า เหลือที่จะคิดเอื้อมไปถึง จึงไม่ได้เอามาเป็นอารมณ์เสียเลย ผมอ่านมาถึงตรงนี้พ่อก็บอกว่าพอแล้ว และท่านพูดต่อไปว่า สมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสพระองค์นั้น ได้ทรงทำประโยชน์แก่พระศาสนามากเพียงใดสุดที่จะกล่าวให้หมดสิ้นได้ ลูกลองนึกอย่างนี้ก็ได้ ทางฝ่ายบ้านเมืองพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าได้ทรงวางรากฐาน ริเริ่มงาน วางแผนการศึกษาชาติมากมายยิ่งใหญ่เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ ทั้งในเวลานั้นและการต่อมาอย่างไร ทางฝ่ายศาสนา สมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ก็ได้ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจมากหลาย อันเป็นประโยชน์แก่พระศาสนาทั้งในเวลานั้นและในการต่อมาอย่างนั้น ทั้งในด้านการปกครอง การศึกษาและแบบธรรมเนียมอันดี ทรงแต่งตำราไว้มาก ที่พระเรียนอยู่เวลานี้ก็ได้อาศัยตำราของท่านเป็นส่วนใหญ่และเป็นหลัก ลูกจะเห็นว่าเมื่อคนดีเข้ามาบวช ได้ประโยชน์ทั้งทางพระศาสนาและทางราชการเพียงใด พ่อพูดในที่สุด แล้วพระดีๆทำไมถึงสึกเสียล่ะ ควรจะอยู่ช่วยพระศาสนา คุณแม่เงยหน้าขึ้นถาม น้ำเสียงและท่าทางไม่ได้มีความจริงจังอะไร ผมคิดว่าพ่อคงหาคำตอบได้ยาก พ่อหัวเราะเบาก่อนย้อนถามว่า ก็ทำไมคนดีๆบางคนจึงตายล่ะ ทีคนชั่วบางคนมีแต่คนแช่งชักหักกระดูก กลับอายุมั่นขวัญยืน นั่นสิ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น แม่หัวเราะบ้าง อย่างนั้นคืออะไรล่ะ อย่างไหน พระดีๆสึกหรือคนดีๆตาย ก็ทั้งสองอย่างนั่นแหละ เรื่องการบวชการสึกเป็นเรื่องของเนกขัมมะบารมีของแต่ละคน ส่วนการเป็นการตายเป็นเรื่องของกรรม ยังไม่ค่อยเข้าใจครับพ่อ ผมถาม ไม่เข้าใจอะไร เนกขัมมะบารมีอะไรของพ่อนะครับ เนกขัมมะบารมีคือการที่ได้สั่งสมมาทางการบวช เว้นจากการครองเรือน คนที่สะสมมาน้อยก็บวชอยู่นานไม่ได้ พอถึงเวลาก็ให้ร้อนใจอยากสึก ใครระงับก็ไม่อยู่ เอาธรรมอะไรมาสอนก็ไม่ฟัง ใจคิดสึกอย่างเดียว เห็นบ้านเล็กบ้านน้อยน่าอยู่ไปหมด ส่วนวัดวาอารามสวยอย่างไรก็ไม่ปรารถนาเข้าไป ไม่ปรารถนาอยู่ คนที่มีเนกขัมมะบารมีมาดี ก็คือเคยสั่งสมมาทางนี้มาก ก็บันดาลให้ใจน้อมไปในบรรพชาโดยไม่ต้องมีใครบังคับ เมื่อบวชแล้วก็อยู่เป็นสุข แม้จะคิดสึกบ้างบางครั้งบางคราวตามฐานะที่ยังเป็นพระปุถุชน ก็มีสิ่งมาช่วยระงับได้ จึงอยู่ไปได้ตลอด ฝ่ายการอยู่การตายที่ว่าเป็นเรื่องของกรรมนั้น คือใครทำกรรมอันเป็นเหตุให้อายุสั้นก็สั้น ใครทำกรรมอันเป็นเหตุให้อายุยืนก็ยืน พ่อเชื่ออย่างนี้จริงๆหรือ ผมถาม เชื่อจริงๆ พ่อยืนยัน พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างนั้น พ่อเชื่อตามพระพุทธเจ้า เพราะพ่อเชื่อความตรัสรู้ของพระองค์ คนทุกคนหนีกรรมของตนไม่พ้น คนที่ประสบภัยก็เพราะกรรมเหมือนกัน คือเพราะมีกรรมจึงมีเวร และเพราะมีเวรจึงมีภัย ถ้าไม่มีกรรมก็ไม่มีเวรติดตาม ถ้าไม่มีเวรก็ไม่มีภัย ดังนี้ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องระวังภัย ผมถาม ก็ควรระวังไว้บ้างเพื่อความไม่ประมาท การประพฤติธรรมเราต้องประพฤติพร้อมๆกันหลายอย่าง ไม่ใช่แต่เพียงอย่างเดียว เหมือนรถคันหนึ่งจะวิ่งไปได้โดยไม่ติดขัด ก็ต้องมีปัจจัยพร้อมมากมาย เครื่องของมันทุกส่วนต้องทำงานตามหน้าที่ ล้อต้องดี คนขับเป็น ถนนไม่มีสิ่งกีดขวาง และวิ่งตามกฎจราจรเป็นต้น อะไรคือเหตุให้คนอายุสั้นอายุยืนคะ แม่ถาม พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนอายุสั้นเพราะชาติก่อนเคยฆ่าสัตว์ คือผิดศีลเนืองๆในข้อปาณาติบาต ส่วนคนอายุยืนเพราะไม่ฆ่าสัตว์ คนขี้โรคเพราะเบียดเบียนสัตว์ คนสุขภาพดีเพราะไม่เบียดเบียนสัตว์ ผมว่าเหตุมันไกลเกินไป มองไม่ค่อยชัด ที่ชัดก็คือคนขี้โรคก็คือคนจน เมื่อจนก็ทำให้อายุสั้น ความจนทำให้ขาดแคลนอาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยและยาบำบัดโรค ความขาดแคลนสิ่งเหล่านี้ทำให้ขี้โรค อาหารไม่พอแก่ความต้องการของร่างกาย คุณภาพไม่ดี เสื้อผ้าไม่พอป้องกันหนาวร้อน บ้านอยู่ในสลัม อุดมด้วยเชื้อโรคนานาชนิด เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยยาจะรักษาก็ไม่มี ถึงมีคุณภาพก็ไม่ดีเหมือนยาของพวกมั่งมี เมื่อเป็นดังนี้ความขี้โรคก็เกิดขึ้น โรคเป็นสิ่งบั่นทอนสุขภาพ เมื่อสุขภาพทรุดโทรมชีวิตก็สั้น ส่วนคนมั่งมีโอกาสที่จะอายุยืนนั้นมีมาก เพราะร่างกายต้องการสิ่งใด ก็ได้สิ่งนั้นมาตามต้องการ อาหารมีคุณภาพและมีปริมาณที่เพียงพอ เสื้อผ้าดีที่อยู่อาศัยสบาย เมื่อเจ็บป่วยแม้เพียงเล็กน้อยก็ได้หมอได้ยาอย่างดี นอกจากยาบำบัดโรคเป็นอย่างๆไปแล้วยังมียาบำรุงให้สุขภาพแข็งแรง นอกจากนี้แม้ไม่ได้ทำงานด้วยแรงกาย แต่เขาก็มีเรื่องออกกำลังกายอันช่วยบำรุงสุขภาพอนามัยมากมาย เช่นกีฬาประเภทต่างๆ มีสระว่ายน้ำอย่างดี มีสนามเด็กเล่น มีการพักผ่อนหย่อนใจ ล้วนเป็นประโยชน์แก่ชีวิตจิตใจทั้งนั้น ผมว่าความจนทำให้ขี้โรคและอายุสั้น ส่วนคนมั่งมีทำให้สุขภาพอนามัยดีและอายุยืน เหตุต่อเนื่องมันมีอยู่อย่างนี้ พ่อเห็นลูกของคนมั่งมีบางคนเป็นโรคเรื้อรังรักษาไม่หายและต้องตายตั้งแต่อายุอย่างน้อย ตัวคนมั่งมีเองก็เป็นโรคสารพัดและอายุสั้นก็มี แม้ลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินบางพระองค์ก็มีโรคภัยมากและอายุสั้นเหมือนกัน ตรงกันข้าม คนธรรมดาที่ยากจนมีอาชีพเป็นชาวนาชาวสวนหรือกรรมกร ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางอันตรายรอบด้าน แต่ก็ไม่มีโรคและอายุยืน บางคนมีโรคแต่อายุยืน รำคาญโรคอยู่ตลอดเวลา บ่นอยู่ว่าเมื่อไหร่จะตายเสียทีก็ไม่ตาย บางคนไม่เป็นโรคร้ายไข้เจ็บอะไร แต่อายุสั้นตายตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบ หรือ สี่ห้าสิบ ก็มี ที่ลูกพูดมาทั้งหมดจึงไม่แน่เสมอไป เรื่องรวยเรื่องจนก็ไม่ใช่เกณฑ์ตัดสินอันแน่นอน พ่อเชื่อว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลมากกว่า ในกรณีของอาหารการกิน บางคนจนอาหารไม่พอก็ตาย บางคนมั่งมีกินมากเกินไปก็ตาย มันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลจริงๆ หรือลูกว่าอย่างไร ก็น่าคิดเหมือนกันครับพ่อ เมื่อผมอยู่มหาวิทยาลัย ผมได้ยินอาจารย์คนหนึ่งพูดในห้องเรียนว่า การรับเชื่อเรื่องเวรกรรมชาติก่อนชาติหน้านั้น เป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศ เพราะฉะนั้นเราต้องการพัฒนาประเทศให้เจริญรุดหน้ารวดเร็ว ทันอารยประเทศทั้งหลาย เราควรหยุดสอนเลิกเชื่อเรื่องเวรกรรม เรื่องชาติก่อนชาติหน้ากันเสียที แล้วตอนนั้นลูกเชื่อหรือเปล่า เชื่อไปมากเหมือนกันครับพ่อ เขามีเหตุผลอย่างไร อาจารย์บอกว่าถ้าเราเชื่อเรื่องเวรกรรม เราก็ไม่ควรจับคนร้ายเข้าคุก เพราะการทำอย่างนั้นเป็นการสร้างเวรกรรม ถ้าคนร้ายคนนั้นไปฆ่าใครก็เพราะเวรกรรมของผู้ถูกฆ่าเอง ไปปล้นใครก็เพราะเวรกรรมของผู้ถูกปล้นที่เคยทำไว้ ปล่อยให้กรรมมันสนองกันเองจะไม่ดีหรือ ไปลงโทษเขาทำไม ถ้าเราปกครองกันด้วยกฎแห่งเวรกรรมดังกล่าวมา ประเทศก็ไม่เป็นประเทศ สังคมมนุษย์ก็จะตกต่ำลงอยู่ในสภาพเดียวกับความเป็นอยู่ของเดรัจฉาน ก็น่าคิดเหมือนกัน แต่พ่อคิดว่าการไม่เชื่อเรื่องเวรกรรม เรื่องชาติก่อนชาติหน้า ก็ทำให้สังคมมนุษย์วุ่นวายไม่น้อย เพราะไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมจึงไปทำการร้าย ผลร้ายตกแก่ตนเองบ้าง ครอบครัวบ้าง สังคมและประเทศชาติบ้าง ถ้าเขาเชื่อเรื่องเวรกรรม เขาจะไม่ทำกรรมชั่ว จริงอยู่ข้อนี้ไม่จริงเสมอไปหรอก แต่ช่วยได้มากทีเดียว อันหนึ่ง เราพิจารณากันอีกด้านหนึ่ง การที่คนไปทำการร้ายและต้องติดคุกนั้นก็เป็นเวรกรรมของเขาเองใช่หรือไม่ แสดงว่าเวรกรรมมีอยู่จริง เขาจึงได้รับผลของเวรกรรมในปัจจุบันทันตาเห็น แต่ถ้าเขาทำการร้ายแล้วไม่ติดคุกตาราง ยังครองชีวิตอยู่อย่างสบายในสายตาของคนทั้งหลายอื่น แต่ตารางอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นแก่ตัวเขาเองตลอดเวลา เขาต้องทนทุกข์ทรมานใจ เพราะกรรมชั่วร้ายที่เขาทำไปแล้ว คอยวนเวียนมาเตือนอยู่เสมอนั้น เป็นเวรกรรมที่ผู้ทำเห็นเพียงคนเดียว และก็เห็นด้วยใจซึ่งเป็นผู้รับสุขทุกข์โดยตรง แม้กฎหมายจะลงโทษเขาไม่ได้ในบางกรณี เพราะเหตุใดเหตุหนึ่งก็ตาม แต่กฎแห่งกรรมจะต้องลงโทษเขาจนได้ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า พ่อคิดว่าถ้าคนตั้งอยู่ในศีลธรรมไม่เบียดเบียนทำร้ายกัน ตั้งหน้าทำมาหากินโดยสุจริต ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เชื่อเรื่องเวรกรรมไม่กล้าทำความชั่วเพราะความเชื่อนั้น เหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาประเทศทั้งสิ้น การจับคนผิดลงโทษเช่นขังคุกเป็นต้น เป็นเรื่องของกฎหมายบ้านเมือง ซึ่งเมืองไหนๆเขาก็ทำกัน เพื่อความสงบสุขของคนดี เพื่อให้คนชั่วเข็ดหลาบไม่ทำอีก เป็นหน้าที่ของนักปกครองที่จะต้องทำอย่างนั้น จะเชื่อเรื่องเวรกรรมหรือไม่เชื่อก็ตาม เพราะกฎหมายระบุไว้แล้ว เขามีหน้าที่ต้องรักษากฎหมาย ก็ทำไปตามตามกฎหมาย เกี่ยวกับเรื่องศาสนากับการพัฒนาประเทศนั้น มีท่านผู้รู้แสดงความคิดเห็นไว้มากแล้วว่าธรรมในศาสนาไม่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ มีผู้ถามหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชว่า ปัจจุบันมักมีคำกล่าวเป็นทำนองว่า คำสอนทางศาสนาเป็นอุปสรรคของการพัฒนาประเทศ พุทธศาสนิกชนมักเฉื่อยชา ขาดความกระตือรือร้นจริงหรือไม่ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ตอบว่า คนที่พูดอย่างนั้นไม่รู้จักคำสอนของศาสนาพุทธ ความจริงศาสนาพุทธสอนให้คนประกอบการงานด้วยความสุจริตและความขยันขันแข็ง สอนให้ใช้จ่ายทรัพย์ด้วยความระมัดระวัง สอนไม่ให้เบียดเบียนประโยชน์ส่วนรวมหรือประโยชน์ผู้อื่น สอนไม่ให้เห็นแก่ตัว เหล่านี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการพัฒนาทั้งสิ้น ถ้าอาจารย์ในมหาวิทยาลัยส่วนมากสอนนิสิตนักศึกษาของเราไม่ให้เชื่อเรื่องเวรกรรมหรือเรื่องชาติหน้าชาติก่อน เรื่องตายแล้วเกิด พ่อก็ไม่อยากให้ลูกหลานเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัย เพราะถึงจะได้ความรู้ทางวิชาชีพมา ก็ไม่คุ้มกับความสูญเสียทางจิตใจ อันเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของบุคคล ของสังคมและชาติ ความวุ่นวายในสังคมของเราในปัจจุบันไม่ได้มีสาเหตุมาจากความขาดแคลนวัตถุ แต่สาเหตุใหญ่มาจากความสูญเสียทางจิตใจ มาจากความเห็นแก่ตัวอย่างเหนียวแน่นของคนบางกลุ่ม บางพวก และมาจากการไม่ประพฤติธรรม ให้สมควรแก่ฐานะและหน้าที่ของตนของตน ของแพงขึ้นอย่างพรวดพราดขึ้นอยู่ทุกเดือน ข้าวสารแพงอย่างที่ไม่น่าจะแพง ก็เพราะคนเห็นแก่ตัวบางพวก บางกลุ่มฉวยโอกาสกอบโกย กักตุน และโดยวิธีอื่นๆ ไม่เห็นแก่ความทุกข์ยากเดือดร้อนของคนส่วนใหญ่ ถ้าทุกฝ่ายมีความสุจริตประพฤติตามหลักธรรมของศาสนา เรื่องเดือดร้อนเหล่านี้ก็ไม่เกิดขึ้น ความเดือดร้อนวุ่นวายของสังคม เกิดขึ้นเพราะความโลภ ความโกรธ และความหลง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทางศาสนาสอนให้ละ แต่คนพยายามเพิ่มพูนมัน เพื่อแข่งขันกันในเรื่องลาภผล ในเรื่องความมัวเมา ปัญหาทางเศรษฐกิจจะแก้ไม่ได้เป็นอันขาด ถ้าเราไม่ตั้งต้นแก้ไขจากคนของเรา ถ้าเราไม่สร้างค่านิยมทางสังคมขึ้นใหม่ ให้คนของเรามีทัศนะอันถูกต้องว่า อะไรคือเกียรติ อะไรคือความสุข ชีวิตอย่างไรคือชีวิตที่มีคุณค่า จะต้องให้เขาเรียนรู้และเข้าใจทัศนะอันถูกต้องว่า Morality is simply the best way of living รัฐนาวาของเราจะอับปาง ถ้าเรายังมีค่านิยมทางสังคมอยู่ว่า คนมีเกียรติคือคนฟุ้งเฟ้อหรูหรา ความสุขคือการสามารถตามใจตัวเองได้ทุกอย่าง และค่าของชีวิตอยู่ที่การได้เสวยความสุขทางอารมณ์อย่างเต็มที่ และเมาอยู่ในอารมณ์สุขนั้น เราต้องสร้างค่านิยมกันใหม่ว่า คนมีเกียรติคือคนที่ทำงานด้วยใจรักและงานนั้นสุจริต ความสุขคือการได้ประกอบกรรมดี และชีวิตที่มีค่า คือชีวิตของผู้ได้ทำประโยชน์แก่ผู้อื่น ไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อม กลับมาติดตามรับฟังพ่อผมเป็นมหาของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ